สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะคะ แม่มดจะขอทำความเข้าใจกับทุกคนที่เปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ แม่มดเองตั้งใจที่จะทำช่องขึ้นมานะคะ เพื่อส่งต่อกำลังใจและคำแนะนำดีๆ ให้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอความกรุณานะคะ คนที่จะแสดงความเห็นในคลิป ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ และการดูดวงส่วนตัวค่ะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่มด สามารถติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาในหัวข้อของเรากันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่าน สาม สำรับนะคะ Everyday with Tarot เปิดในฝั่งของตัวคุณค่ะ After Tarot เปิดในฝั่งเขาคนนั้นของตัวคุณนะคะ และ Romance Angel ขอคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีธนูค่ะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ The Sun ค่ะ Six of Cups นะคะ The Hierophant ค่ะ Five of Cups นะคะ Page of Pentacles ค่ะ King of Cups ค่ะ Hangman ค่ะ Seven of Wands นะคะ Two of Pentacles ค่ะ ขอโทษค่ะ Two of Wands นะคะ King of Pentacles ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกได้เดอะซันนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความสนุกสนานร่าเริงค่ะ คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่มี กำลังใจนะคะดีนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีพลังนะคะ สามารถที่จะส่งต่อพลังและกำลังใจดีๆ ไปให้คนอื่น ไปให้คนที่อยู่รอบข้างตัวคุณได้นะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีค่ะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวงการการแสดง วงการบันเทิงนะคะ คุณอาจจะเป็นนักร้อง นักแสดง เป็นศิลปินก็เป็นได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คุณรู้สึกผิดหวังนะคะ เสียใจนะคะ รู้สึกอยากที่จะกลับไปแก้ไข เรื่องราวความรักต่างๆที่ผ่านเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณยังไม่ปล่อยวางนะคะ คุณยังคงคิดนะคะ แล้วก็ติดนะคะ อยู่ในเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็มี Six of Cups เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าตัวคุณเองค่ะ กำลังหวนกลับไปนึกถึงความรู้สึกดีๆนะคะ ความรู้สึกเก่าๆ คนรักเก่า ความรักครั้งเก่านะคะ เป็นความรู้สึกที่คุณอยากจะกลับไปใช้เวลาในช่วงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันในวัยเด็กนะคะ หรือคุณและเขาอาจจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่อายุน้อยกว่ากันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีพฤษภนะคะ มี Hierophant เข้ามาด้วย หมายถึงว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เขาเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาผู้อื่นได้เป็นอย่างดี เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้านะคะ หรือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบเข้าวัดนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็เป็นได้นะคะ กับอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็นลักษณะของคนธาตุดินนะคะ Page of Pentacle นะคะ หมายถึงเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือเขามักจะชอบทำนิสัยเหมือนเด็กนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับมองดูจะไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่นะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีความรักมั่นคงนะคะ มีความรู้สึกดีๆนะคะ มีความรักดีๆ อยากที่จะนำมามอบให้กับคุณ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แม่มดยังเห็นอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น King of Cup นะคะ เป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ ราศี มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ อายุห่างจากคุณ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ เป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนค่ะ เป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะ เขามีความรักและความรู้สึกดีๆ อยากที่จะนำมามอบให้กับคุณนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณคิดมากค่ะ เป็นกังวลนะคะ วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องความรัก แม่มดมองว่าความรักในครั้งนี้เป็นรักซ้อนนะคะเพราะว่ามีหลายบุคคลในความสัมพันธ์นะคะ และเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเครียดแล้วก็คิดมาก วิตกกังวลมากนะคะ ในขณะนี้ค่ะ ตัวคุณเองนะคะ ตกอยู่ในสถานการณ์ของการที่จะต้องต่อสู้ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะ เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ คุณยังลังเลค่ะ คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเลือกหรือตัดสินใจยังไงนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น King of Pentacles ลักษณะของผู้ชายที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ เป็นคนที่อยู่ในราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ เป็นผู้ใหญ่ค่ะ อายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะการเงินมั่นคงนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรนะคะ เขาพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านนะคะ เป็นคนที่มีความรักมั่นคงค่ะ แต่จะไม่แสดงความรู้สึกอะไรออกมาแบบชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาจะไม่ ค่อยแสดงความรักหรือแสดงความรู้สึกอะไรออกมามากเกินไปนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะขอไพ่เพิ่มในฝั่งสถานการณ์เขาคนนั้นของตัวคุณนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่เขาคนนั้นของชาวราศีธนูค่ะ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำนะคะ The Fool ค่ะ Ace of Swords นะคะ Seven of Pentacles ค่ะ Eight of Swords นะคะ Page of Cups ค่ะ Two of Swords ค่ะ Nine of Pentacles นะคะ King of Wands ค่ะ Knight of Wands นะคะ Five of Swords ค่ะ สถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของคุณชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกได้ The Fool นะคะ เขาเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงค่ะ มองโลกในแง่ดีนะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆเขานะคะ ก็พลอยที่จะมีความสุขไปกับตัวเขาด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่สามารถที่จะส่งความสุขให้กับทุกคนที่อยู่รอบข้างได้นะคะ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เขาเป็นคนที่ยังไม่อยากผูกมัด ยังไม่อยากมีพันธะนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ พูดง่ายๆว่าเขายังไม่อยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ เขายังไม่อยากที่จะตกลงปรงใจคบกับใครง่ายๆนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ของการที่เขาอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ อยากจะเคลียร์ความรู้สึกให้ชัดเจน แม่มดมองว่าตอนนี้ค่ะ เขากำลังประเมินความสัมพันธ์นะคะ เขากำลังประเมินคุณค่ะ ว่าในความสัมพันธ์นี้ เขาจะสามารถที่จะพัฒนาหรือไปต่อกับคุณได้หรือเปล่านะคะ แม่มดมองว่าตัวเขาเองเป็นคนที่รักสนุกนะคะ ยังไม่อยากที่จะผูกพัน ในขณะที่ตัวคุณนะคะ อาจที่จะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนนะคะ ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มี Eight of Swords นะคะ และ Two of Swords และ Five of Swords เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดจะอ่านรวมกันนะคะ มันหมายความว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกอึดอัดนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขายังตัดสินใจไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้นะคะ ยังพยายามที่จะปิดกั้นตัวเอง ไม่แสดงความรู้สึกอะไรออกมาให้คุณรู้นะคะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาขัดแย้งกันนะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างก็จะใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ เหมือนต่างคนก็ต่างมีอีโก้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะยอมให้กันในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับตัวคุณ มี Page of Cups ขึ้นมาด้วยนะคะ เขาก็รู้สึกดีค่ะ เขาก็รู้สึกรักนะคะ เขามีความรู้สึกที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ กับตัวคุณนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีความพร้อมนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือและดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ เหมือนกับว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติดีนะคะ เป็นคนที่มีความสุข เพราะว่ามีฐานะการเงินและการงานที่ดีนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุไฟก็เป็นได้นะคะ มี King of Wands และ Knight of Wands เข้ามาด้วย King of Wands หมายถึงผู้ชายที่เก่งในเรื่องงานนะคะ เป็นผู้ชายที่อยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เขาเป็นผู้นำค่ะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำงานนะคะ มีทักษะในการติดต่อสื่อสารประสานงาน เป็นคนทำงานเก่งค่ะ เป็นคนที่ มีอายุมากกว่าคุณน่ะนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆค่ะ อยากที่จะมาสร้างความสัมพันธ์แบบรวดเร็วกับคุณนะคะ แต่เขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะ เขาคิดแต่เขาไม่แสดงออกนะคะ กับอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์ค่ะ Knight of Wands นะคะ เป็นผู้ชายที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณนะคะ อยู่ในราศีธาตุไฟเช่นเดียวกันค่ะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู เป็นผู้ชายที่เป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้ชายที่เก่งในเรื่องงานค่ะ คนนี้จะแตกต่างจาก King of Wands นะคะ คือเขาค่อนข้างที่จะใจร้อนค่ะ อยากที่จะรุกเข้ามาจีบคุณนะคะ คิดยังไงก็แสดงความรู้สึกและ ทำให้คุณเห็นแบบชัดเจนนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับสถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นของชาวราศีธนู เดี๋ยวเราจะขอไพ่ Romance Angel นะคะ ในเรื่องความรักให้กับชาวราศีธนูนะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวราศีธนูค่ะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Finances and Career ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อาจจะมีหนึ่งคนนะคะที่มีฐานะมากกว่าอีกหนึ่งคนนะคะ Finances and Career นะคะ หมายถึงว่าคุณและเขาอาจจะมีฐานะการเงินและการงานที่แตกต่างกันนะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นปัจจัยและตัวแปรสำคัญในความรักครั้งนี้ค่ะ Give your relationship a chance ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณให้โอกาสความรักความสัมพันธ์ในครั้งเก่านะคะ ให้คนรักเก่าได้กลับมาแก้ไขปรับปรุงตัวค่ะ ให้โอกาสเขาอีกครั้งนะคะ True Love ค่ะ เขาคือคนที่ใช่นะคะ เขาคือรักแท้ของคุณนะคะ Playfulness ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณทำตัวให้สนุกสนานร่าเริงนะคะ คุณจะสามารถดึงดูดความรู้สึกและความรักดีๆให้เข้ามาในชีวิตคุณได้นะคะ แสดงความร่าเริงความสดใสในตัวคุณออกมานะคะ ใบสุดท้ายนะคะ Stay optimistic about your love life ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณมีทัศนคติบวกในเรื่องของความรักนะคะ ทัศนคติที่ดีนะคะ จะนำพาความรักดีๆมาสู่ตัวคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ การอ่านนี้นะคะ เป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณ ทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ